ปะ เราไปสะสมเงินรางวัลกันเนาะเราไปที่เบอร์ดี้ค่ะ
ครับผม
กาแฟกระป๋องเบอร์ดี้หนึ่งในใจคุณ
เปิดเจอเบอร์ดี้นะคะเบอร์ดี้เฉยๆก็รับไปเลยป้ายละหมื่นนะคะแต่ถ้าเปิดเจอเบอร์ดี้ให้ครบติดกันหกใบก็รับไปเลยหนึ่งแสนค่ะ
ครับ ครับ
อ่ะเบอร์ดี้อย่างเดียวเท่านั้นนะคะช่วยกันเล่นเลยค่ะเอาอะไรดีคะ
เดนทิสเต้ครับ
ยาสีฟันเดนทิสเต้ค่ะ
อ่า
เดนทิสเต้เป็นเป็น
ปึ๊บเบอร์ดี้
โอ ยอันนี้ต้องหยุดเลยเพราะเป็นเบอร์ดี้ถังแตกนะคะต้องหยุดเลยยาหมองตราถ้วยทองค่ะนี่เบอร์ดี้
ครับ ถังแตกอ๋อเหรอ นี่ อยู่นี่อยู่นี่ไง
ก๋วยเตี๋ยวเรือท่าสยามค่ะ
ปึ๊บ
เบอร์ดี้ถังแตกอันนี้เบอร์ดี้ถังแตกนะคะ
แตก
บอดี้เชฟค่ะ
ปึ๊บอ้าวถังแตก
เบอร์ดี้ถังแตก สมูทอีครีม
ถังแตก
นี่ เบอร์ดี้ถังแตก กระติกน้ำร้อนนิโก้ค่ะ
ปึ๊บ
เบอร์ดี้นี่ต้องเป็นเบอร์ดี้อย่างนี้นะคะ
เออแบบนี้
ลูกบิดประตู อาร์ เอ็ม ไอ เป็น
ปึ๊บ
เบอร์ดี้นะคะเอาที่เหลือ เนชั่นแมนอุปกรณ์และชุดกีฬาเนชั่นแมนค่ะ
อ่า
เบอร์ดี้
โอ้อยู่ฝั่งนี้หมดเลย
อ่ามาดูกุลิโกะป๊อกกี้ค่ะ
นี่เอาไว้
เบอร์ดี้ถังแตก เครื่องดื่มสมุนไพรเคี่ยงเสียมเจง
นี่
เบอร์ดี้ อ่ายาย้อมผมชนิดผงบีเงิน
อ่า
เบอร์ดี้ และสุดท้ายนะคะ โซเล็กแฮนดี้ล็อกค่ะ
ครับอ่าถังแตกเออ
เบอร์ ถังแตกนะคะโอ้สรุปแล้วตอนนี้ยังไม่มีเงินรางวัลสะสมเลยค่ะ